Good morning, guys. Today have sunshine. What time? 7:20, 7:20 right now. Sunshine, very good. I take guitar, ride her bike and take dog walking. Dog over there. Walking. Beautiful now. ปั่นมาเร็วๆลูกปั่นมาเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวก็สาย ปั่นดีๆปั่นเร็วๆช้าๆเบรกด้วยเด้อถ้าถึง มันเห็นเพื่อน หมาเห็นเพื่อน Stop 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 stop. Yeah. Stop นะคะ หมากำลังควบคุมหมาอยู่นะคะเพราะว่ามันผ่าตัด คิดว่าวันนี้จะได้ไปตัดใหม่หรือเปล่าดูนะคะ ไม่อยากให้มันไปเล่นน้ำก็เลยจับมันมัดอย่างนี้แล้วก็ควบคุมไม่ให้มันลงไป เอาเอาแน่ Stop stop stop. เฮ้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 แผลฉีกซะเนาะอุ้ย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  Stop stop ยูโร you stop stop. โอเคอย่าเล่นกับกีตาร์แรงพอแล้วไม่ต้องดมกีตาร์มาไอ้กีตาร์ปั่นจักรยานลูกไปยูโรปะ come on ไป come on come on นั่นนั่นโอ้ยแผลฉีกเลยนะ Stop stop. ฮะอะไรนะคะ
โลเอรถ
ยูโรแอนรถอย่าดื้อนะโอเคหนูปั่นไปเลย Stop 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 ยูโร รถเอ๊ะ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 แผลจะฉีกแผลจะฉีก เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้มองมองมอง ไปเลยลูกตาม รถ and รถ and ยูโรเลยไปเลยลูกพี่ไปเลยไปเลย ไปเร็วๆไปเร็วๆ ดูทางด้วยค่ะดูทางด้วย stop ยังไงป้าสอน stop ยังไง stop stop hand stop hand <laughs> โอ้ย when you stop you stop hand โอเค โอเค good job อ่ะ มองกล้องหน่อย guitar เท่ สวยงาม เท่หน่อยเท่หน่อย ไปไหนคะ